อันนี้เพิ่นกาเกม กาเกมเว่อยู่วัดเมอนะพ่อแม่เฮ็ดบอลฮดเนาะ
ไปขี่รถใหญ่
ทั้งมันเลยที่ดินเดี๋ยวฉันนี่นี่มาแตะนี่นะ
อันนี้บ่ซื้อพระเท้าสังนะ พระเท้าสังบ่นี่ตัวจริงบ่นี่ ตัวจริงเสียงจริง <laughs>
เฮ็ดนั่นเว้าเพิ่นแท้เว้า
เออเว้าหรอกว่าพระเท้าสังก็ได้อันนี้แม่นผู้เฒ่าอยู่บ้านอยู่เมืองครับนี่แหละนี่ก็ได้ แม่นหรอพระเฒ่า
เจ้า
จ้า <laughs> กำลังมาเฮ็ดอันบ่อนฮดเนาะวันนี้หลายคนนะมา จักต่ออ่าจักต่อเล้าไม้ ซอยกันหลายคนพอแม่ออก แล้วก็แม่ออกก็มาปัดขี้เหงื่อเบอร์ไม้อันนี้แม่นเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนฮดนี่ อ่าเพิ่นเอาหญ้าเอาหญ้ามาแอมไว้เนาะแอมไว้เลยบัดเพิ่นฮดแล้วสิเข้าฮดอยู่ทางในหั้น อันนี้แม่นหางฮดอันนี้ ตัวนี้หางฮดเนาะ เพิ่นกำลัง ประกาศอโลโปข้าวเด้อตอนนี้ แม่ออกนี่ หนาวเย็นพอแม่ออกเลย เนาะที่ว่าติดตามรับชมเบิ่งทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศ อ่าหรือว่าจากบ้านจากเมืองไปเฮ็ดเวียกทำงานทางอื่นทางไกลก็ได้เนาะ อ่ากำลังหาหากาเกมอยู่ตอนนี้สิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่ทางเทิงอีเด้อบัดนี้เด้อ
สามมื้อเนาะ
เนาะ ตอนนี้เพิ่น ทางอาจารย์เพิ่นมาแต่เวียงจันทน์บ่ได้นี่เพิ่นมาประดับผ้าเฮอนี่พ่อแม่ออก ประดับด้วยความสวยงาม โอ้อาจารย์แลมโบ้มาฮอดแล้วบ่ขะหน่อย <laughs> อาจารย์แลมโบ้เพิ่นมาฮอดแล้วเด้นี่ <laughs> เป็นเรื่องหนาวบ่ขะหน่อยเดี๋ยวนี้
บ่
เอาเลยมีหนาวอีก
บ่มีหนาวมีแต่ฮ้อน
มีแต่ฮ้อน <laughs> เพิ่นกำลังอันกำลังประดับประดาผ้านะพ่อแม่ออก เนาะก็ถ้าเบิ่งในตอนแล้วอีก พาย่างไปหา แม่ออกก่อน แม่ออกจากเพิ่นเว้าบ่เลยเนาะแล้วก็สิไปถามเพิ่นนำกัน แม่ออกนี่แหละพากันเฮ็ดเพิ่นเลยนี่ <laughs> เอาเอา เออ เพิ่นเพิ่นเกี่ยมงานเออพันพายพันพายเฮ็ดแบบเลยนี่ อันนี้บ่ เออ เพิ่นสิเฮ็ดใหญ่แมงมุม เออ ฮะ เด้อๆ อ่าเนาะเพิ่นกำลังกะเกมอยู่พ่อแม่ออกเอ้ย เออทางแม่ใหญ่ในบ้านนี่แหละเพิ่นกำลังกะหางานกะเกมอยู่ทั้งลุ่มทั้งเทิงกะเส้นเดียวกันหมดนะ หลายๆอย่างเนาะอ่าอันนี้มัน เป็นหลายๆมื้อแหละเพิ่นกะเกมมานี่ก็นี่ยาคูสิเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งตอนต่อไป แล้วแล้วเนาะบัดนี้
ยังแหละยังเศษทัดคัดตะมอนใบคุณใบยอและก็น้ำอ่างน้ำและเออเอ้แล้วบัดนี้ยัง
ยังนะ เซอร์เนี่ยไหน เออ
ยังแหละ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเป็นรูปพระธรรมไว้ซื่อๆรูปพระธรรมไว้แล้วบัดนี้ใกล้สิฮอดแล้ว
จังเอามาประดับเซอร์
จังมาประดับเอ้ย่องใส่ยาได้เป็นผู้มาเอ้ถอยกันแนวมันสิงาม
เออกลับมานำกันนี่แหละเนาะปัญญาเป้มกลับมา
อืม เออ แล้ววันนี้จะว่าเอ้บาทนี่นะอันนี้เฮ็ดเป็นรูปธรรมไว้ให้คนเห็น
เออ
มวลชนว่าโอ้มืออันนี้เพิ่นมีฮดมีบวชเพิ่นเฮ็ดห้องฮดตรงบวชแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ้าตั้งแต่ว่ามือเอ้นะมันมีเสตาสัตว์คาตามอนแม่ยังไม่ยอดคุณยอดอ้อยใส่ในนอกนี่แหละสีแจ้นี่แหละ
เซอร์เซอร์อยู่ไหนผู้บ่ เออ
ตัวนั้นกับพระกระตู้ก็สิได้เฮ็ดเอ้
พังไว้บ่
การเผาจองใส่คักแหลกบนยาคูเขานี่ก็
เออ มาแล้วคนมาฮดเทาะเซอร์นี่ไหนไหม
คนมาฮดมันอยู่เนาะ
เออ
เฮาดึงออกมาตัวนี้นะ อันนี้เฮาเฮ็ดเป็นรูปซื่อๆ
โอ้ยแล้วมันมีดอกแนวอัดนะ
อัดยัง อัดยัง
เห็ดป้องเลย
โอ้ยมันมียังมีแนวเออยู่ อ๋อ
อันนี้แม่นบ่อนฮดพอไม่ออกเนาะ อ่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ น่าจะรวมอยู่ใน YouTube อ่าชื่อช่องกะ Jobang เป็นภาษาอังกฤษ J O B A N G ฝากทุกคนเข้าไปติดตามเด้อพ่อแม่ออกทุกคนทุกท่านก็ได้เนาะที่ได้เห็นก็ติดตามไว้แน่ อ่าบ้านตาแหลวเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะอย่าครูก็ได้ ถิ่นฐานบ้านเกิดก็อยู่นี่ นี่แม่นพามาเบิ่งมาชม การห้างหากาเกม งานบุญอยู่วัดเมื่อตาแหลว เพิ่นเฮ็ดห้างเฮ็ดห้างขึ้นไปเสื้อยอดโซฟา หนุ่มไปเนาะกำลังเฮ็ดห้าง
เออ
ตั้งนี่
ตั้งนี่นะ
ภาษาบ้านเจ้าฮะ
ชาวบ้านเจ้านะ
โต๊ะ
โต๊ะ เออตั้งนี่เอิ้นโต๊ะ
ภาษาข้านะ
เออไปแล้วเพิ่นเลยเอาอันนี้เฮามาหาเครื่องนะพ่อแม่ออกมาหาผ้าปูอันนี้เนาะ เพิ่นจะได้เอาไปปูนะ ก็เลยมาหาเพิ่น หาแล้วก็เอาไปให้ครูบาอาจารย์ ประมาณนี้เนาะ นี่เป็น อันนี้มันกองบุญเพิ่นนะพ่อแม่ออก อันนี้มันสร้างไว้เครื่องเพิ่นแล้วก็เฮามาเอาเครื่องอันนี้จะแล้วก็ไปเฮาแจกเพิ่นเลยเนาะ มันเพิ่นเฮ็ดเว้กำลังห้างหากาเกมอยู่ออกตัวนั้นๆเว้ย ถ้าเบิ่งภาพบรรยากาศในตอนต่อไปเด้อ เออเพิ่นเซอร์ก่อนเพิ่นเซอร์เลยเออเพิ่นเซอร์ก่อนถึงเข้าไปเอา
ให้มันบ่พอก่อนเนาะ
เออมันมีพอก่อนเออเพิ่นท่าลม ตาลมเดือเงินก่อน
นี่เด้สัน
ขาขี้ดิน นี่ครับนี่ อย่าเลยแล้วไม่ลง
หลังจากที่ว่าได้พากันอันนั้นถูกแล้วนะพอไม่ออกเนาะก็มีหลายเว้และบางทียาคูก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่ามันเฮ็ดเว้นักนะยอโต๊ะยอตั้งกันแบบนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายพอไม่ออกเนาะประมาณนี้แหละอ่ายามหนาวๆวันนี้ก็อย่าลืมจี้ข้าวจี้เนาะนั่งจี้ข้าวจี้ตุ้มผ้าห่มเด้อพอไม่ออกบรรยากาศมันได้เนาะยาคูก็หาเอาภาพบรรยากาศแบบคิดเห็นภาพบรรยากาศแล้วก็มื้อนั้นก็จี้ข้าวจี้แล้วก็ถ่ายลงเฟซอยู่เนาะอ่าแล้วก็มื้อนี้ก็หนาวแฮงพอแม่ออกแล้วก็ขี้ซบก็จนแล่จนก้ำไปขี้ซบแตะอะไรมื้อนี้ก็คล้ายๆแน่ว่ามาลมมาเย็นซะเดี๋ยวนี้แล้วนี่เย็นแฮงอีหลีเด้นี่ฮะสิบ สิบสี่องศาพอแม่ออกเนาะมีเคยเย็นซ้ำนี้นะปีนี้ถือว่าพิลึกอีหลีนะเย็นแฮงสิบสี่องศากะว่ามื้องานนี่มีฮู้ว่าสิเป็นแนวเลยแหละมื้ออื่นบางทีก็ได้เฮามาซอยเวอยู่พี่อีพอแม่ออกเนาะก็ถ้าเบิ่งนำกันยาคูก็สิเฮามาซอยจนฮอดมื้องานถ้ามีเป็นเพิ่นเลยนะอ่าถ้าว่าไม่ได้ไปทางเลยเนาะพ่อแม่ก็ขอบเจอที่ว่าติดตามรับชมเบิ่งเด้อคลิปนี้ก็สิได้จบไปแล้วถ้าว่าว่าผิดพลาดประการเลยขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่ออกก็แชร์ให้ลูกให้หลานได้เห็นได้ชมกันเนาะก็เป็นคลิปวิดีโอที่ว่าบ้านเฮาเนาะก็เฮ็ดบุญเนาะวันที่ยี่สิบสามฮอดยี่สิบห้ามีหมอลำเลิงเนาะวงดนตรีวันนี้ขอบเจอหลายๆพ่อแม่ออกฝากติดตามตอนต่อไปในเด้อแชร์ให้ลูกให้หลานได้เห็นได้ชมกันขอบเจอหลายๆบ๊ายบายรักษาสุขภาพไว้เด้ออากาศเย็น